สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม อยู่กับผมช่องชาวดินรถบ้านๆนะครับ โอ้ ทีมงานไหนเนาะนี่ ทำไมเฮ้ยตะลุมเทะ จะตามไปดูหน่อย ไมโครใครขุดแถวนี้เนี่ย เอ๊ะสติกเกอร์คุ้นๆนะนี่คันนี้นี่ เดี๋ยวอ่านก่อนมองยังไม่เห็น มองสติกเกอร์ยังไม่เห็นฝุ่นเยอะเกิน โอ้ ทีมงานต่อเพิ่มทรัพย์ด้วยนี่ โอ้มาบุกบ้านจรวยอีกแล้วต่อเพิ่มทรัพย์นี่ อู้ใส่เยอะแท้ ไปไปดูแมคโครกัน อู้ดูทางวะนี่ มันแห้งแล้งเนาะวิ่งไปวิ่งมามันก็มันก็ลึกครับ ดู ดูแค่รถยนต์เข้ามาเนี่ยฝุ่นยนต์ ขับเบาๆเอง โอ้ ขุดอะไรเนี่ยขุดไอ้ คูสะบ่ โอ้ขี่หลังเสือสบายเลย ไม่ได้เอาขากล้องมา พอดีมาทำธุระที่บ้านจะรวยก็เลย เจอต่อเพิ่มทรัพย์ แวะทักทายเสียโตโต้หน่อย โตโต้เป็นคนขับครับจันโต้ จันโตโต้ เสียเต้ไม่อยู่ครับ โอ้ ทีมงานพออุปกรณ์มาวิ่งด้วย เอ๊ะเพิ่งมาตั้งแต่มาเห็นสองคันเองนะ วิ่งแค่สองคันบ่ วิ่งอย่างไกลอยู่นะวิ่งสองคัน ใครมีรถก็มาช่วยวิ่งเด้อนี่ โอ้ อี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบ ฮิตาชินะครับ เทเลอร์เขา โอ้คันนี้อูสงวนศักดิ์ครับ ไปแบบง่ายๆนิ่มๆเลยดูทางแข็งโป๊ก ไปแล้วไม่กล้า วิ่งกันสองคันแหละตั้งผมผ่านมารอบแรกก็เห็นร็อกกี้กับ เมก้านะครับ วิ่งกันสองคันจริงนะนี่ดูไปแล้วนี่ เดี๋ยวเราถามโตโต้ดู โอ้ สบายแต่เนาะตักอยู่ข้างบนนี่ ดูตักอยู่ข้างบน สบายมากเลยใครขับโตโต้หรือเปล่า อาราบอร์โตสวัสดีครับ โอ้ รถปีนคันเลย โอ้ อาจจะรถมารถให้นี่ โอ้ จะตรามคือมันจะ
จะ
แต่ไปตู้
จะเป็นได้บาท
อ๋อคันไปอีจะได้ให้บ่ไปซูนเนาะ โอ้ อีบรึไหมโมคืนจอนเตียเสียแชมป์อ่าก็ได้จอนเนาะ อ่ะคืนนี้สระสระของเสียแชมป์บ่
ฮะ
สระพงสระล้อ
เรา
บ่
เราจะ
อ๋อแต่ข้างนอกแสดนู่นเนาะ อ๋อ โอ้เจาะบาดาลแล้วเจาะบาดาลกันเยอะเลย มาแล้วมาแล้วฝุ่นตลบอบอวนเลย ร็อกกี้ โอ้ยตรงนั้นน่วมเลยนะตรงนั้นอ่ะดินน่วมเลย ไหนจมให้ดูหน่อย ใส่ดินเสร็จไปลงตรง ที่นุ่มๆให้ดูหน่อย <laughs> ร็อกกี้นี่ถือว่ารุ่น รุ่นอมตะเลย ใช้ดีใช้ทนนะครับ เอ๊ะตัวนี้ผ่านการย่นฝาข้างมาแล้วนี่ มีรอยอยู่ แสดงว่าแต่ก่อน ฝาข้างสูง เกือบเท่าไอ้เกือบเท่าเสามั้งนี่ พอวิ่งงาน ใส่ไปแล้วมัน ฝาข้างสูงนี่ใส่ได้เยอะ คนคนมอง มองว่าน้อย ก็เลยต้องมีการ ดัดแปลงย่นนะครับ เวลาใส่งานเมาก็จะหนักกว่าเพื่อน อันนี้นี่ เสียโต้บอกว่าขุดเอาไปเท ที่ของของเจ้าของดินนะครับ ดินแบบนี้ขุดสบายนะดูไปแล้วนี่ ดูจากเสียงเครื่องเสียง ปั๊มแล้วนี่มันดินเหนียวก็จริงแต่ว่า มันอยู่ข้างบนเนาะมันเหมือนร่วนๆหน่อย มันไม่ค่อยแน่นนะ วิ่งกันสองคันครับ ที่เหลือไปอยู่กระสังหมด โต้บอก <laughs> หนีไปอยู่กระสังหมดเลย นี่ ใส่เยอะนะนี่ถือว่าเยอะเลยแหละนี่ ที่ของเจ้าภาพ เทของเจ้าภาพก็ต้องใส่เยอะหน่อย ดินฟรี ไม่มีจมครับ มีแต่ฝุ่นอย่างเดียวงานนี้ ยิ่ง นาที่ไถไว้แล้วนี่ โอ้ยฝุ่นขึ้นเร็วมากเลย เดี๋ยวต่อไปก็รอพี่เมกา อู้ มาเหมือนพายุใต้ฝุ่นเลยดูอ่ะอู้ <laughs> มองไม่เห็นกระบะรถเลยอู้ดูฝุ่นอ่ะ โอ้ งานนี้พายุใต้ฝุ่นจริงๆ คันนี้น่าจะใหม่ปีนี้เลยหรือเปล่า ยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ นี่ฝาฝาข้างสูงนะคันนี้เนี่ย ไม่ใช่มันจะถึง ไม่ใช่ความสูงน่าจะ ไม่ห้าสิบห้าก็หกสิบนะดูจากเพราะว่า ฝาข้างรถกระบะผมมันสี่สิบนี่นิดเดียวเองนะ อันนี้น่าจะห้าสิบห้าหรือหกสิบนี่แหละ ดูจากความสูงแล้ว สูงกว่าร็อกกี้เมื่อกี้ คันนี้เป็น รถจากอู่สงวนศักดิ์นะครับ สวยครับสวยแบบเรียบๆ ก็ถือว่าใส่เยอะนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่า ดินของเจ้าของ ที่เทด้วยนะครับ ไปเลยลูกพี่ สำหรับคลิปนี้ก็ปิดท้ายด้วยคันนี้เลยครับเพราะว่า ร็อกกี้ก็ถ่ายเมื่อกี้แล้วมีกันแค่สองคันนะครับ ก็ ฝากกดติดตามฝากเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆด้วยนะครับ ชาวดินรถบ้านๆนะครับผม เดี๋ยวคลิปต่อไปอาจจะได้ดูรถบ้านนะครับคลิปนี้ก็พามาดูรถดำก่อน นะครับ เดี๋ยวจะพาไปเดี๋ยวจะทำคลิปน้องใหม่ของชาวดินครับจะเข้ามาเร็วๆนี้ครับ คลิปนี้ก็ ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่รับดูรับชมนะครับ สวัสดีครับผม